ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่กำลังจะหายไปนะครับรวมไปถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีอะไรกันบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็มาทำการรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเลยกันครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหญ่เวอร์ชันของ สองจุดหกจุดศูนย์ คนหรือว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะครับก็มีอะไรที่เข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับผมเองก็ทำการไล่เรียงไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถไปย้อนชมกันได้เลยนะครับสำหรับ รายละเอียดของการอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดหกจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับสิ่งที่หายไปอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ แคมเปญครบรอบ หก ปีสำหรับการแจกฟรีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรีบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับรวมไปถึงการเปิดแพ็คฟรีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การแจกทองฟรีจาก login นะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีแคมเปญไหนที่เข้ามาแทนที่กันบ้างก็ต้องรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาอย่างที่สองคือในส่วนของโปรโมชั่นทองลดราคานะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้คนหรือว่าหมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ coin sale ทุกคนหรือว่าโปรโมชั่นทองลดราคานะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันนะครับ ต่อมาอย่างที่สามคือในส่วนของการ reset match pass ทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเคยในวันพรุ่งนี้นะครับก็เริ่มนับหนึ่งใหม่กันทั้งสามช่องเลยนะครับแล้วก็จะมีการ reset ของรางวัลนะทุกคนรวมไปถึงนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าของรางวัลจะมีมารูปแบบไหนแล้วก็นักเตะก็เป็นรูปแบบไหนต้องรอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะที่หมดอายุไปในวันพรุ่งนี้นะครับก็มีมาหลายแพ็คเลยด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คของตำนานการ์ด epic นะทุกคนสำหรับสัปดาห์ปัจจุบันก็คือแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับนำทัพโดยโรนัลดินโญ่นะครับอันเดส อิเนสตาและก็เบเลตติคนนี้คือสามตำนานของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ รวมไปถึงแพ็คของมาลายูเวนตุสนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับอเล็กซานโดรเดียเปโลพาเวลเนตเวดและก็เอ็ดการ์ดดาวิดนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับ และก็แพ็คที่จะเข้ามาแทนที่คือในส่วนของ นี่นะทุกคนเป็นแพ็คของโชทามทุกคนหรือว่าเอสเกตคอสซี่นะครับสำหรับแบ็กสายเปิดโมงนะทุกคน หรือว่าเป็นนักเตะของสายเปิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเกมได้มีการ spoil มาสามเงาตามนี้แล้วทุกคนก็เมื่อผมได้หาข้อมูลมานะครับ ก็ได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นในส่วนของเทนอเล็กซานเดอร์อาโนจากหงแดงลิเวอร์พูลครับทุกคนคีเรนทิปเปียจาก สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับปิดท้ายด้วยลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และเมื่อนำสามนักเตะดังกล่าวนะทุกคนเข้ามาอยู่ในส่วนของเงาที่ตัวเกมได้มีการเปิดเผยมานะครับก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสามนักเตะของการ์ด Showtime ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาหลังการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับคีเรนทริปเปียร์และก็ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ์ดของ Showtime ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวส่วนที่เหลือมาทำการลงรายละเอียดให้อีกทีในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของอีเวนต์นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงกันเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์อีเวนต์การแจกฟรีไอเทม Change Deal ของสเปนลีกนะคนรวมไปถึง อีเวนต์การแจกทองฟรีจาก challenge event ห้าสิบทองนะครับนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับปิดท้ายด้วย อีเวนต์ของการฉลองแชมป์บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้ก็หมดอายุแล้วเช่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เคลียร์หรือว่ายังไม่ได้รับนักเตะแจกฟรีนะครับก็รีบเข้าไปเคลียร์กันเลยภายในคืนนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่จะหายไปและก็สิ่งที่จะเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.